สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาไถดะนานะครับ นะครับ เพราะว่าเราจะถึงฤดูกาลปลูกข้าวแล้วนะครับ ก็ไถดะครับเพราะว่าผมมาไถกบฟางไว้นะครับแล้วก็จะมาไถดะ แล้วก็วันที่สองกรกฎาคมครับก็จะไถอีกรอบแล้วก็ปั่นปั่นแห้งนะครับปลูกข้าว หอมมะลิเหมือนเดิมนะครับข้าวเจ้าของเรานะครับ เอฟ ซี นี่ครับบรรยากาศ ต้นไม้ก็มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับได้ ได้ฝนนะครับฝนเพิ่งตกมาครับ เอฟ ซี นะครับฝนเพิ่งตกมา ชื้นอยู่เลยครับ ฝนตกเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับฝนตกเมื่อวาน บรรยากาศของเราวันนี้ก็มาไถนะครับ ไถดะนาไถอ่า แห้งไว้ให้หญ้ามันตายนะครับ เอฟ ซี นี่บรรยากาศของเรา วันนี้เราก็ปีนี้ก็จะทำนาเหมือน ทำนา ข้าวเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเขาจะมีของกรมการข้าวเหลือหรือเปล่านะครับร้านขายข้าวนะครับ หรือจะใช้ของเอกชนเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ผมพาเดินดูรอบๆนะครับ วันนี้ก็มาเนี่ยครับแต่งขี้เหล็กครับขี้เหล็ก ขี้เหล็กหนึ่งสองสามต้นนะครับสี่ต้นนะครับ แต่งไว้ครับไว้ กินยอดนะครับไว้แกงขี้เหล็กนะครับ ต้นไม้มีชีวิตอยู่บ้างครับ เอฟ ซี ครับ เริ่มเขียวขจี นะครับ เราไปดูอ่ะ สระน้ำเราเป็นไงบ้างนะครับ สระน้ำเราครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศของเรามันจะเป็นรูปหัวใจครับบ้านก็อยู่เกาะกลางนะครับ เอฟ ซี นะครับอุ้ย จึ๊บ ดูสิ ดูน้ำว่าน้ำออกไหม น้ำไหลหรือเปล่านะครับ อ๋อนะครับ เอฟ ซี ครับน้ำครับ น้ำบาดาลนะครับเติมบ่อเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี น้ำลดเร็วครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับ เอฟ ซี ครับ ต้องคอยเติมน้ำให้มันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศของเราต้นไม้เราก็เริ่มโตแล้วครับ เอฟ ซี จะเป็นมะฮอกกานีครับมะฮอกกานี มะฮอกกานีกับสักครับผมจะเน้นที่มะฮอกกานีกับสักนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไผ่เราก็น้ำท่วมปีที่แล้วครับตายครับ เหลือนิดๆหน่อยๆครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามีสวนของเราอยู่แล้วนู่นนะครับสวนไผ่เรา เขียวข้างนู้นนะครับ ก็นี่เราก็เริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยวหน้าแล้งเดี๋ยวก็มาสางครับสักครับตอนนี้มันมันสางยังไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า อ่าถ้าฝนตกมา เราไปสางปุ๊บแล้วมันจะมันจะโยกนะครับต้นมันจะเอียงนะครับ เอฟ ซี ปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ไปครับแต่งยังไม่ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเชื้อรานะครับถ้าถ้าฤดูฝนจะแต่งกิ่งไม้นะครับมันจะเป็นเชื้อรา เราก็ให้เขาเกิดไปอย่างนี้นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแล้วครับหน้านงหน้าหนาวครับเราค่อยมาแต่งนะครับ เอฟ ซี เราค่อยมาแต่ง งั้นต้นไม้เรามันจะโค่นนะครับ บรรยากาศของเรา ไผ่ ดูครับมีไผ่มีหน่อไหมครับสิ มันเป็นเอ่อเราปลูกด้วยเพาะเมล็ดนะครับมันก็เลยแตก แตกกอช้านิดนึงนะครับ เอฟ ซี นะครับ มีหรือเปล่า อืมยังไม่มีครับ เอฟ ซี เดี๋ยวอีกสักพัก ทีนี้ก็มีครับเนี่ยเราก็มาลงมา ปลูกพวกผลไม้มะม่วงมะม่วงฝรั่งฝรั่งไว้ครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้แบบที่เขามาตอนมานะครับมันจะสู้ ต้นไม้ไม่ได้เราต้องเอาที่เพาะเมล็ดนะครับ กินกินได้กินก็โอเคครับไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ขนมขนุนนะครับขนุนเราก็มี บรรยากาศของเรานะครับ เอฟ ซี ครับ สักเราก็เริ่มโตเริ่มแข่งขันกันนะครับ ไม้มะฮอกกานีนะครับอันนี้สักนะครับ มันโตของเขาสิ โคนมันเนี่ยเริ่ม เริ่มโตแล้วครับ ตอนนี้เราก็แต่งแต่งยังไม่ได้ครับ เราต้องให้เขาอยู่แบบนี้เพื่อป้องกันลม แล้วก็ป้องกันดินดินดินมันจะทรุดตัวนะครับ ต้นไม้เขาก็จะมีเรียก ชาตญาณของเขานะครับ เอฟ ซี เขาจะเกิดแขนงมาครับเขาจะปรับ ปรับไม่ให้ต้นเขาโยกนะครับเราเรายังไม่แต่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ทางทิศตะวัน ออกนะครับหนุนเขาขาดนะครับหนุนสวนไผ่เราครับ เอฟ ซี ครับ สวนไผ่เราเริ่มได้น้ำมีชีวิตชีวาแล้วครับ เริ่มโตแล้ว ได้ครับ นอนเมื่อคืนนะครับ เดินชมนะครับผม ต้นไม้ก็ทำให้ร่มเงานะครับ วันนี้เราก็จะมาไถนะครับเนี่ยเราก็ไถกบไว้ครับ นะ ไถกบไว้แล้วก็ไถกบฟางไว้แล้วก็มาไถ ไถพรวนอีกรอบนึงนะครับหรือเขาเรียกไถดะ ไถดะไถอะไรนะครับ อันที่สองเราก็จะมา มาหว่านข้าวกันนะครับ สี่ เดินดูรอบๆบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ครับอาจจะยาวนิดนึง ก็เป็นอุโมงค์ครับ อนาคตก็จะเป็นอุโมงค์สักกับอุโมงค์ อ่า มะฮอกกานีนะครับ เดินรอบสระครับ เอฟ ซี เป็นรูปหัวใจนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ก็มีปลูกทุกอย่างครับ มะยมครับ ฝรั่งครับฝรั่ง ฝรั่งที่เรากินจากท้องตลาดนะครับ ก็เพาะเมล็ดเอาครับเพาะเมล็ด แล้วก็มาลงดินไว้ครับ แล้วค่อยมาแต่งเอาครับ เอฟ ซี แล้วก็เอาไว้กินบ้างครับ เอาไว้กิน เจ้าทาโร่ครับ เจ้าทาโร่ เจ้าทาโร่จะไปเที่ยวอีกแล้ว หนีเที่ยว ทุกเช้าครับ ไปแล้วครับ เราก็ใช้โซลาร์เซลล์ครับ ในการใช้แสงสว่างนะครับนะครับโซลาร์เซลล์ของเรา นะครับ เอฟ ซี โซลาร์เซลล์ใบสักแมงกินนนกินครับ ต้นสัก ทางเข้าด้วยดิน อันนี้เป็นอุโมงค์พยุงนะครับ นี่คืออุโมงค์พยุงนะครับ เอฟ ซี อุโมงค์พยุง ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ยางนานะครับ ทางเข้า แล้วก็ปลูกพวกของกินครับ น้อยนา มันเมอรี่อะไรครับ เก็บทิ้งไว้นะครับ เราไม่ค่อยได้อยู่ครับ เอฟ ซี นะครับ เราไม่ได้อยู่ เราก็ปลูกต้นไม้ที่มันทนแล้งนะครับ ดูแล ง่ายๆนะครับ อยู่อย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เย็นร่มรื่นดีครับ มีรังนก มาอยู่ครับช่วยๆกันน่าจะเป็นนกเอี้ยงครับ นกเอี้ยงหรือนกกระเจาะนกอะไรเนี่ยมาทำ เอฟ ซี เดี๋ยวหน้าฝนมาน้ำก็เต็มเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ น้ำก็จะเต็มรอบที่หมดครับ นี่ก็ทางทิศตะวัน ตกนะครับวันนี้ที่นาเพื่อนบ้านเราก็ไถตะไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เราก็ไถ จะเป็นพื้นที่เนี่ยเราจะรถวิ่งรอบได้หมดเลยนะครับ เอฟ ซี รถนี้วิ่งรอบได้หมดเลยนะครับ อยู่อย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ทำไว้ ตอนที่เรายังมีแรงอยู่ครับไปเกษียณเพราะว่าลูกเราคงจะมาทำนาแบบ คนอื่นเขาไม่ได้ครับเพราะเพราะเราไม่ได้ให้เขาทำแบบนั้นนะครับเราก็ทำเป็นแบบคล้ายๆ เอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศให้เขานะครับทำเกษตรที่เขาทำได้ง่ายๆนะครับ เออเดี๋ยวมันจะมีคลองคลองใหญ่นะครับนะครับคลองลอยข้ามนี้ไปนะครับเนี่ย ประมาณร้อยเมตรนะครับจะเป็นคลองใหญ่นะครับมาจาก ชัมบอนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดหรืออะไรสักอย่างนะครับ อะไรสักอย่างครับคลองใหญ่มาครับแล้วจะมีคลองเล็กตัดมานะครับพี่ซีครับเนี่ยจะมีคลองเล็กคลองคลองลอยมาครับมันจะผ่านนาที่ตรงนี้ครับ นู่นลงไปนู่นแล้วครับของเราก็จะมี อ่าคลองลอยเราด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ โอเคยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะ อัปเดตเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม